โอเคฮะทุกคน เราย้ายสำมะโนครัวของเรากัน เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งดูเฉยๆนะเราจะรอนอนอย่างเดียว เรามีคน
หลังแล้วก็เข็นแล้ว แม่เปื้อนจัง
เราจะเป็นผู้รอนอนอย่างเดียวนะครับนะทุกคนตอนนี้เราใช้แรงงาน <laughs> ห้าวดีนัก สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกลับมาพบกับช่องสายแบกกันเช่นเคยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็นะฮะมีทริปอีกแล้วนะครับไปกางเต็นท์กันนะครับนะ ที่ เราจะไปกางเต็นท์กันที่สวนเรางัยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel สายแบกของเราด้วยนะครับ โอเคฮะเราก็เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนหมายเลข3035เนาะ นะครับ ก็มุ่งหน้าสู่สวนเรางัย ใกล้ๆกับสวนไผ่พันลำนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง จะบ่ายโมงแล้วนะครับแดดก็ร้อนพอสมควรนะเราก็ไปเรื่อยๆนะฮะ พร้อมกับ อุปกรณ์แคมปิ้งที่แบกมาเต็มคันอีกเช่นเคยนะครับนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้น้อยนะครับนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับแล้วก็กระเป๋าเหลืองนะครับ มัดบนปี๊บอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคฮะเราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆครับผม เหนื่อยก็พักนะฮะ เรื่องความเร็วนั้นเราก็จะไม่ใช้ความเร็วมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะ ขรุขระเป็นคลื่นนะทุกคนนะเพราะว่า แบกน้ำหนักมาเยอะด้วยนะครับไม่ค่อยไว้ใจแหลกท้ายเท่าไหร่ เพราะเวลาเรา กระโดดขึ้นมาเนี่ยมันนะน้ำหนักมันจะกดลงแหลกมากเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้แหลกท้ายเราหักได้นะทุกคนนะ และเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ เรามีสกอยนะครับ มาด้วยนะทุกคนนะเราไม่ได้ใช้เดี่ยวนะ เรามีสกอยนั่งสับพงกมาด้วยนะทุกคน เลิกงานปุ๊บก็ ลุยเลยนะครับเดินทางนั่งหลับบนรถมาหลายรอบแล้วนะ สายหลับของแท้นี่ต้องแบบนี้นะครับนะหลับได้ทุกสถานการณ์นะทุกคนนะ ต้องสะกิดอยู่เรื่อยเลยนะครับ เดินทางกันต่อนะทุกคนนะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆแหม ความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณสัก100อะ ครับ สายแบกนะทุกคน มีหม้อห้อยมาด้วยนะ นี่ก็น่าจะเป็นทริปหนีโควิดเหมือนกันนะครับนะทุกคนเฮ้ยมืออะไร จับอะไรจับอากาศ เราต้องรีบขี่นะทุกคนนะเดี๋ยวมันหลับอีก เหลืออีกสักประมาณ30กว่ากิโลนะครับประมาณ35-36กิโลก็ถึงที่หมายของเราแล้วนะครับนะตอนนี้ก็อยู่บนถนนรังสิตนครนายกนะครับผม ถนนหมายเลข305สำหรับทริปนี้เราก็จะ แพลนไว้นะครับนะ แพลนไว้ว่าเราจะไปนอนสัก2คืนนะครับ
Okay.
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับนะทุกคน ตอนนี้ท้องก็เริ่มจะหิวแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะทุกคนนะข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินนะฮะได้ชาเขียวไปแก้วหนึ่ง อยู่ได้ฮะอยู่ได้เดี๋ยวไปกินที่ลานกางเต็นท์เลยทีเดียวนะครับและเช่นเคยครับเราก็ใช้ถนนเส้นเดิมนะทุกคนนะ ที่ไปสวนไผ่พันลำนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะที่หมายของเรานะครับสำหรับสวนเราไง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  <laughs> ก่อนจะมาเนี่ยเราก็ได้ทำการจองไว้ก่อนแล้วนะครับนะ ก็ ค่าที่พักนะครับก็ตก คนละ 150 บาท ต่อหนึ่งคืนนะ แล้วก็จะมี อาหารนะครับ ถ้าไม่ได้เตรียมมาเนี่ยก็สามารถสั่งได้ 24 ชั่วโมงนะ เห็นทางสวนแจ้งมาเช่นนั้นนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ ตอนนี้ท้องก็ร้องจ๊อกจ๊อกแล้วนะทุกคน น้ำแห้งหมดเลยนะครับนะทุกคน ในช่วงนี้ก็ไม่น่าจะมีน้ำให้เล่นนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ สวนนะ ว่าจะมีน้ำให้เราเล่นไหมนะครับ เพราะว่าผมก็จอง ที่ลานกางเต็นท์เนี่ยนะฮะ จองไว้บริเวณริมน้ำนะครับ ชึบนี่เราก็มาถึงแล้วนะครับนะทุกคน สวนเราไง โอ้โห โอ้โห ก้อนหิน โอ้โห โอเค
มันโดด
ลงก่อน
ตัวเอง
โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกที่กางเต็นท์กันทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเอารถเข็นนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปกางริมน้ำนะครับนะ โอเคฮะทุกคน เราย้ายสำมะโนครัวของเรากัน เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งดูเฉยๆนะ เราจะรอนอนอย่างเดียว เรามีคน
หลังแล้วก็เข็นแล้ว
เขาก็เข็นกันแบบนี้
ค่ะ ถอยหลังเข็น
ไม่ เฮ้ โอ้ย โอเค หาที่ร่มๆก่อนนะทุกคนนะ นู่นดีกว่า
กลัวเขา
เรื่องนี้เหรอ เดี๋ยวดูปลั๊กไฟ
นี่อยู่ตรงนี้พอดี เอาตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ ตรงนี้
เราก็จอดเกะกะตรงนี้แล้ว
เร็วๆเดี๋ยวจะกางเต็นท์แล้วเร็วๆ วันนี้เดี๋ยวจะกางเต็นท์ให้นอนนะคอยดู นี่ อ่ะฝากสายโค้งแมสไว้ก่อน อยากถอดเสื้อเหมือนกัน
เราจะเป็นผู้รอนอนอย่างเดียวนะครับนะทุกคน ตอนนี้เราใช้แรงงาน <laughs> ห้าวดีนัก ให้มันตื่นซะบ้าง นั่งหลับมาตลอดทาง
เอาก็คนมันง่วงทำไงอ่ะ ไม่เสร็จแน่เลย
เฮ้ยหลบไปหลบไปหลบไป จับไว้
จับนะ
เออ นั่นแหละ
อ่ะ
อย่าให้มันหลุด
เออถ้าไม่จับไว้เหมือนมันมีลมออกเนาะ มันร้อนไงก็เลยว่าสูบตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเอาเข้าไง
ร้อนเป็นปกติอยู่แล้ว
เราต้องไปซื้อที่รูดขนมาไว้รูด
พองแล้วทุกคนพองแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าเราต้องหาปั๊มลม
ดูที่นั่งแล้วสิ
เดี๋ยวเราจะกางไฟชีตอีกนะทุกคน
เข้าข้างในเลยปะ
เล่นกล้าม
เอาเข้าข้างในก่อน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ <coughs> สร้างอาณาจักรน้อยๆของเราเรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูที่นอนเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ อันนี้ ก็จะเป็น นี่เป็นผ้าปูนะนี่เป็นที่นอนลมนะทุกคนนะ สูบเกือบตาย เดี๋ยวข้างหลังเราต้องหาปั๊มลมไฟฟ้ามาแล้วนะ เอ้ย นี่นะฮะ แม่บ้านของเรา <coughs> ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้เล่นด้วยนะทุกคนพอมีน้ำให้เล่นอยู่นะครับนะ นี่นะ